ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่กล่าวว่า มุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสวงกลมที่จุดสัมผัส จะมีขนาดเท่ากับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้น ซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ค่ะ จากรูปนะคะเราจะกำหนดให้เส้นตรง เอ บี สัมผัสวงกลม O ที่จุด B และ พี คิว เป็นคอร์ด ก็จะได้มุม เอ พี คิว เป็นมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสที่จุดสัมผัส P และมุม พี อาร์ คิว เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ด พี คิว เพื่อพิสูจน์ว่ามุม เอ พี คิว มีขนาดเท่ากับมุม พี อาร์ คิว หรือมุมหนึ่งมีขนาดเท่ากับมุมสองนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนแรกของการพิสูจน์นะคะ เราจะเริ่มจากการสร้างเส้นผ่าศูนย์กลาง พี เอส แล้วลากส่วนของเส้นตรง เอส คิว สร้างเส้นผ่าศูนย์กลาง พี เอส ลากส่วนของเส้นตรง เอส คิว ก็จะเกิดมุมขึ้นมาสองมุม เราจะกำหนดให้มุมนี้คือมุมสี่ และมุมนี้คือมุมสามค่ะ ก็จะได้สร้างเส้นผ่าศูนย์กลาง พี เอส แล้วลากส่วนของเส้นตรง เอส คิว จากการลากเส้นผ่าศูนย์กลาง พี เอส แล้วลากส่วนของเส้นตรง เอส คิว นะคะ ก็จะทำให้มุมสามมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา เนื่องจากขนาดของมุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ก็จะได้ มุมสามมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา เนื่องจากเป็นขนาดของมุมในครึ่งวงกลมและจากการลากเส้นผ่าศูนย์กลาง พี เอส แล้วลากส่วนของเส้นตรง เอส คิว ก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป ซึ่งก็คือรูปสามเหลี่ยม พี เอส คิว ซึ่งจากขนาดของมุมภายในทั้งสามมุมของรูปสามเหลี่ยมรวมกันเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ องศา และเราทราบว่ามุมสามมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นมุมสี่บวกมุมห้าก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย เก้าสิบ ซึ่งก็คือ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ก็จะได้มุมสี่บวกมุมห้าเท่ากับ เก้าสิบ องศา เนื่องจากขนาดของมุมภายในทั้งสามมุมของรูปสามเหลี่ยมรวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาซึ่งเมื่อมุมสี่บวกกับมุมห้ามีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา ก็จะส่งผลให้มุมหนึ่งบวกกับมุมห้ามีขนาด เก้าสิบ องศาด้วย เนื่องจากทฤษฎีบทที่ได้พิสูจน์ไปก่อนหน้า เส้นสัมผัสจะตั้งฉากกับรัศมีที่จุดสัมผัส ก็จะได้ ดังนั้น มุมหนึ่ง บวกมุมห้า มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา เนื่องจากเส้นสัมผัส จะตั้งฉากกับรัศมีที่จุดสัมผัส และจากสมบัติของการเท่ากันนะคะก็จะได้ มุมหนึ่งมีขนาดเท่ากับมุมสี่ เนื่องจากสมบัติการเท่ากัน เนื่องจากในรูปนะคะเราจะเห็นว่ามุมสี่จะมีขนาดเท่ากับมุมสอง เนื่องจากมุมสี่และมุมสองเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจึงมีขนาดเท่ากัน ก็จะได้ เนื่องจาก มุมสี่เท่ากับมุมสอง เนื่องจากมุมในส่วนโค้งของวงกลม เพราะว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน จะมีขนาดเท่ากัน และเนื่องจากมุมหนึ่งมีขนาดเท่ากับมุมสี่และมุมสี่มีขนาดเท่ากับมุมสอง โดยสมบัติของการเท่ากันก็จะได้ ดังนั้น มุมหนึ่งก็จะมีขนาดเท่ากับมุมสอง หรือ มุม เอ พี คิว จะมีขนาดเท่ากับมุม พี อาร์ คิว เนื่องจากสมบัติการเท่ากัน ซึ่งก็คือมุม เอ พี คิว ที่เป็นมุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัส กับมุม พี อาร์ คิว ที่เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดจะมีขนาดเท่ากันตามที่ต้องการพิสูจน์นั่นเองค่ะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับเส้นสัมผัสวงกลมและคอร์ดของวงกลม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ